เออทุกคนคะ มิชิโกะเขาเป็นอะไรเหรอคะสามวันก่อนอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าให้มานอนกับคุณแมรี่นะคะ
เกิดอะไรขึ้นอีกอะ
คุณย่าทะเลาะกับพี่มิชิโกะอีกแล้วเหรอคะ เออ ใช่นะสิ เอ๊ะปกติก็รักกันดีนี่คะเดียนคิดว่าคงไม่คุยกันอีกสักพักสินะคะ สักพักอะไรล่ะ ไม่คุยกันมาสามวันแล้วเนี่ย แถมตอนนี้พวก skin ชั้นทั้งหลายนี่โวยวายกันใหญ่เลย อีแมรี่กูเพิ่งคืนดีกับมาดามสิบสามได้มึงมาเลิกกันทำไมเออโดนนกกระเรียนเท นั่นแหละ สรุปก็คือ คุณย่าแมรี่กับพี่มิชิโกะเลิกกันแล้วสินะ เศร้าเลยอะแต่เธอสองคนก็ทะเลาะกันหลายรอบไม่เห็นจะเลิกกันเลย แล้วครั้งนี้มันเลิกกันได้ยังไงเยเจ้าของช่องเจอมิชิโกะแล้วมิชิโกะเกรียนใส่ ฉันก็บอกมิชิโกะแล้วว่าอย่าไปทำแบบนี้ มันก็ไม่ฟัง เออ ทุกคนคะ ไมเออร์นี่คือใครเหรอคะ อ๋อ สามีของมิชิโกะน่ะ เมื่อคืนตอนตีสามตีสี่ได้ยินเสียงมิชิโกะร้องไห้ แล้วก็พูดออกมาว่าไมเออร์อยู่ไหนนะคะ เออใช่หนูก็ได้ยินนะคะ เอาละบ้านพังแล้วสินะ รับบทพ่อม่ายแล้วสินะแมรี่ นี่ก็ขยันขยี้กูจัง แต่เอาเหอะ มิชิโกะคงคิดถึงไมเออร์ห้ามไม่ให้คิดถึงมันก็ไม่ได้ เข้าใจแล้วค่ะ ทั้งพี่มิชิโกะแล้วก็คุณย่าแมรี่ก็แต่งงานแล้วด้วยกันทั้งคู่ คงมี moment ที่คิดถึงลูกคิดถึงสามีสินะคะ นี่แซง คืนนี้ว่างไหมอ๋อ ว่างค่ะ ไปร้านเดมี่เป็นเพื่อนหน่อยสิ อืม รู้เรื่องเลย move on ง่ายจริงๆเลยนะ โอ้ยฉันจะคืนดีกับมิชิโกะยังไงดีวะเนี่ย
ต้องง้อเท่านั้นคุณย่า
วันนั้นที่ไปดื่มกับเยแซงนี่ทำเยนั่นเข้าใจผิดแล้วใช่ไหมนั่น แล้วคุณย่ารู้สึกอะไรกับคุณแซงเกรียบ้างไหมคะ ไม่เลย ที่รู้สึกอย่างเดียวคือเยนั่นมันแปลก คนอะไรวะชอบให้คนอื่นทรมานตัวเอง ทุกคนนะมีความแปลกในตัวทั้งนั้นแหละค่ะ อย่างพี่เกรซอะตื่นมาร้องเพลงตอนตีสามพี่วิโอเลต้าก็ เอ่อ อย่างนั้นแหละ
อะไรนะเมื่อกี้
หนูคิดแผนได้แล้ว แผนที่จะให้คุณย่าแมรี่กับพี่มิชิโกะคืนดีกัน เดี๋ยวพวก skin ของคุณย่าแมรี่กับพี่มิชิโกะก็โวยวายกันใหญ่อีก โดยเฉพาะคุณซิมาริน จะทำยังไงวะเทีย ที่หนูคิดไว้อะคุณย่าจะด่าหนูไหมเนี่ย แผนครั้งเนี้ยต้องให้ปู่โจช่วยด้วยอะไม่เอาโว้ย เอาโคมไฟไหมเฮเลนามุยเอาค่ะแม่ ว่าแต่เสียงอะไรคะแม่
ว่าไงคือมะ
เสียงดังเชียวอ๋อ ดอกไม้ไฟนะจ๊ะ เฮเลนาไปนั่งเรือกันไหม โอเคค่ะแม่ แมรี่ แมรี่ ยืนตรงนี้ ตรงนี้วิวสวย เฮ้ยหนึ่งพันรูปผ่านไป เอาเถอะนาคนก็สวย วิวก็สวย เมื่อกี้ชมใช่ไหม ในเกมใครจะสวยเท่าเธอล่ะ ก็เมียกูไง เอาได้ เออ ขยับขวาหน่อย อ่ะ พอยัง อีกหน่อย อีกหน่อย อ่ะ ได้หรือยัง อีกนิดนึง โอ้ย เรื่องมาก โอ้ นั่นแหละ โอเคเลย ไปละ bye bye เดี๋ยวไปเอาค่าจ้าง โอ้ย ไอ้แก่เอ้ย อ่ะ นี่ มาได้ไงเนี่ย เอาพ่อมาดิค่ะ มาตามง้อแม่ใช่ไหมเนี่ย เวนเอ้ย ไม่มีฟังก์ชันให้บินหนีแฮะเตงฟังเขาก่อนนะ จะให้ฟังอะไรอีก เรื่องที่ฉันไปแกล้งยายเจ้าของช่องใช่ไหม แค่แกล้งนิดๆหน่อยๆเองทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ เธอน่าจะเข้าใจอารมณ์แบบว่า เล่นแพ้มาหลายตาติดไหมล่ะเอาแบบฉันก็ได้ยี่สิบตารวดมันไม่ตลกนะสรุปยังไงกันแน่เนี่ยคือวันนั้นฉันไม่โอเคกับการที่เธอไปแกล้งยายเจ้าของช่องนะสิแต่ยอมรับเลยว่าวันนั้นอ่ะฉันอาจจะเผลอหลุดพูดหยาบใส่เธออ่ะก็ขอโทษละกันเออก็แค่นั้นแหละง้อขนาดนี้คิดว่าฉันจะกลับไปคบกับเธอเหรอแต่ก็เคลียร์ไปได้เรื่องหนึ่งแล้วเธอกับแซงเกรียล่ะคืนนั้นเห็นถอดเสื้อแล้วโชว์แผลเป็นให้ดูด้วยนี่ก็ฉันอยากเห็นแผลเป็นนี่นะแค่นั้นแหละอีกอย่างนะฉันไม่ได้ชอบเยนั่นด้วยซ้ำเยนั่นมันแปลกอ๋อ ฉันคิดว่าเธอกับเยนั่นคิดแค่เพื่อนยังไงเธอก็เป็นคนเดียวในหัวใจฉันอยู่แล้วแหละโดดลงน้ำตอนนี้ได้ไหมรู้สึกแหม่งๆแล้ว <laughs> เธอเนี่ยนะช่วยไม่ได้แฮะเตง หรือว่ายกโทษให้จ้ะจริงนะเตงจริงสิเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันนะ <laughs> เย่สำเร็จเออมันต้องอย่างนี้สิแผนนี้ได้ผลลงเรือแล้วขึ้นไม่ได้แล้วใส่ skin นี้ได้ยินถึงเรือเลยอ่ะถึงละเตงจะไปไหนต่อหรือเปล่าเออ ไปกินข้าวกันไหมล่ะอืมได้กำลังหิวเลย
Well. Ooh. Wow. Well. Well. Ooh. Wow. Well. Well. Ooh. Wow. Whew. Oh. Well.
Oh. Oh. Hmm. Hmm. Oh. Well. Well. Ooh. Oh. Hmm. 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 Oh.
อย่าหวังว่าจะได้ทองจำกัดรอบนี้ล่ะ เพราะว่าแกมีทองจำกัดรอบแรกแล้วไงล่ะ ใจร้าย แถมเกลืออีกต่างหาก